เอา อินทรีครับอินทรีหัวเช้าครับ9 โมงแล้ว
ไอ้สีเสียดไหมอ่ะ
อุ้ยสีเสียดครับสีเสียดสีเสียด ตะเกียวเจ้าสายสั้นนี่
สีเสียดสีเสียด
มาแล้วมาแล้วครับ ขายแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ไทยอยู่ ระวังระวัง ระวังโทรศัพท์ตกน้ำ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อะไรอ่ะ
มา
เอา ดิ้นไอ้สั่น
นี่ของแท้ครับของแท้
โอ้ยไม่รุน